การเงิน แล้วก็เรื่องที่ 4 ก็คือสรุปภาพตลาดโดยรวมนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คง อาจจะมองไปข้างหน้าด้วยว่าปีนี้เราคิดยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุป vision และ mission ของบริษัทนะครับซึ่งจริงๆที่ผ่านมาที่ผมมาบรรยายในตลาดหลักทรัพย์อย่างต่อเนื่อง mission ดังกล่าวเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรากำลังบอกว่าเรากำลังเดินถูกทางอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ ภารกิจบางเรื่องเนี่ยใช้เวลาในการดำเนินการ นะครับผมขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราต้องการเป็น ผู้นำทางด้านการเงินที่ครบวงจร นะครับคำว่าครบวงจรก็คือ มีบริการผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินหลากหลาย นะครับไม่ใช่กระจุกอยู่เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับเรื่องที่สอง สำหรับ mission เนี่ยเราจะพบว่า เราต้องมีการเสริมสร้างความรู้ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ในธุรกิจการเงินไม่เฉพาะกับพนักงานของเราเท่านั้นแต่ลูกค้าและบุคคลภายนอกทั่วๆไปด้วยเพื่อจะได้สามารถ ติดตามการเปลี่ยนแปลงของผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินของโลกและของประเทศไทย ประเด็นอีกถัดไปที่สำคัญก็คือว่าจำเป็นจะต้องมี เครือข่ายนะครับในการกระจายพวกเครื่องมือผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินไปสู่ลูกค้า นะครับซึ่งอันนี้เรามีการทำต่อเนื่องและประเด็นสุดท้าย ก็คืออย่างที่ผมเรียนในตอนต้นคือมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างก็ทำให้บริษัทเนี่ย มีความปลอดภัยจาก การเปลี่ยนแปลงของ รายได้จากธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันมีการกระจายไปในหลายธุรกิจอย่างที่ทราบกันอยู่ สำหรับโครงสร้างของบริษัทนะครับอันนี้ผมขอแบ่งเป็นรายธุรกิจไปด้วยนะครับผมว่าจะได้เข้าใจง่าย นะครับเราก็จะพบว่าในกล่องสีน้ำเงินเนี่ยก็คือธุรกิจนายหน้านะครับกล่องสีเขียวก็คือวานิชธนกิจ กล่อง ลงมาข้างล่างนะ Wealth Plus ก็คือ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับทางด้าน private bank นะครับดูแลบริหารสินทรัพย์ให้กับบุคคลที่มีฐานะ นะครับถัดไปข้างบนสีน้ำตาลIB โทษนะเมื่อกี้ผมสลับกันนะฮะสีเขียวนั่นคือเรื่องการลงทุนนะครับลงทุนก็คือเอาเงินของบริษัทไปลงทุนนะครับเพราะฐานทุนบริษัทค่อนข้างสูง นะเราคงไม่ได้เอาเงินบริษัทไปฝากแบงก์ไว้เฉยๆนะครับ กล่องสีแดงเนี่ยก็คือ equity derivatives ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในสามของผู้นำจะว่าก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็เป็นกลุ่มต้นๆที่ออกธุรกิจนี้ติดตลาดนะครับ Capital Market อีกเป็นอีกกล่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นธุรกิจใหม่ซึ่งเราทำมาสัก3ปีนะครับก็พบว่ามีช่องทางการตลาดที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็ทำรายได้เข้าสู่ บริษัทได้มากนะครับหลักๆก็คือเป็นการ เป็นตัวแทนนะครับในการ ขาย IPO ของ นอกจากหุ้นแล้วเนี่ยมีหุ้นกู้ตั๋ว BE ตราสารต่างๆทางด้านการเงินนะครับ ซึ่งก็ทำให้บริษัทเราเนี่ยติดเรตติ้ง top 5 ของประเทศไทย ด้วย นะครับเมื่ออันนี้รวมกับธนาคารพาณิชย์ด้วยนะฮะไม่ใช่ ranking กับหลักทรัพย์อย่างเดียว นะเราน่าจะเป็นที่หนึ่งในกลุ่มหลักทรัพย์นะครับในเรื่อง IPO ของพวกตราสารกระดาษพวกนี้นะครับ Global Investment ก็คือการให้บริการในการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศสำหรับคนไทย นะครับซึ่งปัจจุบันเราให้บริการได้มากกว่า 20 ตลาดทั่วโลกลูกค้าของ ASP สามารถซื้อขายหุ้น ในตลาดต่างประเทศได้นะฮะซึ่งกิจกรรมอันนี้ ก็ขยายขึ้นมา อย่างต่อเนื่องนะในระดับที่น่าพอใจมากผมว่าเชื่อว่าเราน่าจะเป็นผู้นำทางด้านนี้ซะด้วยซ้ำไปนะครับ โครงสร้างอื่นๆที่อาจจะมีเหลืออยู่แต่ว่าสามารถ classify เป็นกล่องใดกล่องหนึ่งในนั้นก็คืออีก2ส่วนที่เหลือเรียกว่าเป็นบริษัทลูกของเรานะครับ Asset Plus Fund Management คือบลจ. Asset Plus นะครับ จะว่าไปแล้วก็เป็นธุรกิจการบริหารจัดการกองทุนรวมนะครับแล้วก็ทั้งอีกอันนึงก็คือ Asia Plus Advisory เป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้านการเงิน นะครับซึ่งเป็นบริษัทลูก ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ Investment Banking ดีๆนี่เองนะครับเพียงแต่ว่าทั้งสองบริษัทนี้เป็นบริษัทลูกที่ ASP ถือหุ้นอยู่ 100% นะครับอันนี้ก็เป็นสรุปว่าเรามี5ธุรกิจเราไม่ได้กระจุกอยู่ที่การเป็นนายหน้าอย่างเดียว นะครับ อันนี้ก็เรียงตามลำดับ อาจจะเป็นความใหญ่ความเก่าแก่หรือความสำคัญอะไรก็ว่าไป นะครับธุรกิจใหม่จะอยู่เบอร์5อย่างที่ท่านเห็น นะธุรกิจเก่าสุดจะอยู่เบอร์1นะครับก็คือในหน้านะครับธุรกิจเรื่องการลงทุนก็เก่าแก่พอสมควร Investment Banking เบอร์3ก็อยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มต้น นะครับข้อ4ก็คือบริหารทรัพย์สินให้บุคคลภายนอกนะครับก็อยู่กับเรามานานพอสมควรนะครับ ในไตรมาสที่4ที่ผ่านมานะครับ เป็นปีที่แล้วทุกคนถ้า หมุนนาฬิกากลับไปนะครับไตรมาสที่4เป็นไตรมาสที่ ตลาดของเราไม่ค่อยดีนัก ถ้าจำกันได้นะครับ ปริมาณซื้อขายลดลงไป ดัชนีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีความแกว่งความผันผวนสูงมากจนทำให้นักลงทุน พูดง่ายว่าลดการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ บริษัทส่วนใหญ่ หรือภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดโดยรวมเนี่ยก็พูดง่ายๆว่า ในไตรมาส4นะไอ้ตรงค่านายหน้านี่ลดไปเยอะนะครับก็เราก็โดนเช่นเดียวกัน นะครับ ลดลงไปถึง ลดไปถึง 36% ในแง่ของตัว revenue หรือตัวรายรับของบริษัทนะครับ ส่วนทางด้านในตัวกำไรเนี่ย ลดลงไปถึง 54% นะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ยนะครับยอดขายของบริษัททั้งหมดทั้งปีรวมกันเนี่ยลบไป 14% และ กำไรลบไป 33% นะครับแต่ถ้ามองย้อนไปถึงปี 09 เนี่ยผมก็เชื่อว่า มันก็ใกล้เคียงกันหรืออาจจะมากกว่าปี 09 นะครับต้องบอกว่าปี 10 เป็นปีที่ดีเป็นพิเศษของบริษัท นะครับเนื่องจาก กำไรจากการลงทุนนี่มีมาก เกินกว่าปกติ นะครับ อันนี้ก็ break down ให้ดูนะครับว่าแต่ละสีเนี่ยก็แสดงว่า รายได้ของ ASP นี่มาจากฐานธุรกิจอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราไปดูแนวโน้มในอดีต 3 ปีที่ผ่านมาคือ 08 09 10 เนี่ย ก็จะพบว่าแท่งสีน้ำเงินซึ่ง เป็น แท่งที่แทนรายได้จากค่านายหน้าเนี่ย คิดเป็นสัดส่วนที่ลดลงตามลำดับจาก 71% หรือ 58% นะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 66% นะครับในขณะที่กล่องสีเขียวอ่อนเนี่ย สีแท่งถัดไปเนี่ย มาเป็นรายได้จากการลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นตามลำดับจาก 12% เป็น 25% แต่ปีที่แล้วจะลดเหลือ 15% นะครับจะพบว่าทุกปีที่ผ่านมาไม่ว่าหุ้นจะขึ้นจะลง ถ้าเราจำความกันได้ปี 08 ก็เป็นปีที่บ้านเราเนี่ยเจอปัญหาเรื่องวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์ถูกไหมครับทางบริษัทก็ยังมี รายได้ นะครับจากการลงทุน นะครับกล่องที่3ผมเรียกว่าเป็นกล่อง ที่มี รายได้อย่างสม่ำเสมอนะ ก็คือธุรกิจการบริหารจัดการเงินให้บุคคลภายนอกหรือลูกค้านั่นเองนะครับก็เป็นสัดส่วน ประมาณ10ต้นๆเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ กล่องสุดท้ายจะเล็กหน่อยนะครับสี ฟ้านะครับก็เป็นธุรกิจจากวานิชธนกิจ นะครับ วานิชธนกิจก็เป็นธุรกิจที่ ไม่ได้หายไปนะทุกปีก็จะมีขึ้นมีลงแต่ว่าก็เป็นน้ำซึมบ่อทรายคล้ายๆกับธุรกิจข้อ3คือ Asset Management นะครับ ในแต่ละหน่วยงานเนี่ยผลงานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขอไฮไลท์ให้ดูนะครับ เรื่องธุรกิจนายหน้าก่อน นะครับปี11เนี่ย top line เพิ่มขึ้นมา 0.6% year on year ถือว่าเพิ่มมาน้อยมาก อันดับก็ยังเหมือนเดิมสิ้นปีที่แล้วอันดับ 5 Market Share มันก็อยู่ตรงประมาณสัก 4.83% อย่างที่เห็น นะครับในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่า Market Share ลดลงไปเพราะว่า 1 เราไม่ได้ลดค่า Commission นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของลูกค้าเนี่ยก็คงจะถูกดึงไป นะครับ โดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันลูกค้ารายใหญ่มากๆเนี่ย อาจจะทำให้ Market Share บางบริษัทดูสูงมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ทราบคือว่าถ้า เทรดเกิน20ล้านบาทต่อวันสำหรับลูกค้ารายนั้นๆเนี่ยค่าคอมมิชชั่นอาจจะ ต่ำ ติดดิน นะครับ